สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเช้าวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด สิงหานะครับ ก็สำหรับภาพตลาดในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมันมันเหมือนจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า market rotation เกิดขึ้นแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ถ้าดูสถานการณ์นะครับ การแพร่ระบาดโควิดในสหรัฐเนี่ยก็ต้องพบว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยในรัฐใหญ่ๆเนี่ยถือว่า กลับมาเข้าสู่เอ่อเรียกว่าสามารถที่จะควบคุมนะไอ้ภาพการระบาดรอบที่สองได้ดีพอสมควรนะครับ ก็เลยทำให้ ความกังวลในเรื่องของตัวการแพร่ระบาดโควิดนะครับในสหรัฐเนี่ยดูจะ ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะครับ แล้วก็ตลาดเนี่ยก็เริ่มที่จะ price ประเด็นนี้น้อยลงเรื่อยๆนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ระหว่างสัปดาห์เนี่ยมันก็จะมี ทางรัสเซียเนี่ยก็มีการออกนะครับประกาศว่าโอเคประเทศเขาเนี่ยสามารถที่จะผลิตในตัววัคซีนได้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ถือว่า มามาแรงแซงทางโค้งนะครับ ถึงทุกประเทศเลยนะ แล้วก็ ปูตินเนี่ยก็ออกมาเคลมนะครับ <laughs> ว่าถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งหนึ่งครั้งสำคัญของประเทศเขาเลยนะครับ แล้วก็ถึงขนาดเนี่ยโจ๊กว่า ไปตั้งชื่อนะไอ้วัคซีนตัวนี้ว่าสปุกนิกนะครับนี่ก็คือเพื่อที่จะรำลึกถึงอดีตที่สมัยก่อนเนี่ยเขาแข่งกันเรื่องของสงครามเย็นสงครามทางอวกาศนะแข่งว่าประเทศไหนเนี่ยจะสามารถส่งจรวดขึ้นไปได้ก่อนเขาก็ถือโอกาสนี้นะครับเคลมเรียบร้อยไปแล้วนะว่าถือว่าเป็นวัคซีนที่เรียกว่า เป็นวัคซีนน่าจะเจ้าแรกในโลกนะครับที่ที่จะผลิตในวงกว้างได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ทำให้แม้ว่าหลายคนบอกว่าเอ้ยประสิทธิภาพมันมันจะโอเคไหมนะมันจะรักษา หรือว่าเป็นวัคซีนป้องกันโรคได้จริงหรือเปล่าเนี่ยก็เกิดคำถามเหมือนกันนะกับค่ายทางฝั่งตะวันตกโดยเฉพาะยิ่งสหรัฐนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันก็ถือว่าเป็นตัวที่เรียกว่าจุดประกายตลาดได้ดีอยู่พอสมควรนะครับก็ภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มเห็นนะฮะไอไอตัวของ sector rotation ไอธีม ที่เรียกว่า อ่า reopening เนี่ยมันเหมือนจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะจำถ้าจำได้นะครับมันเคยเกิดเหตุลักษณะแบบเดียวกันนี้เนี่ยในในช่วงตอนปลายเดือน พฤษภานะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเคสในสหรัฐเช่นเดียวกันเนี่ยก็ก็เหมือนจะ set tone ที่จะปรับตัวลดลงได้ได้ได้ค่อนข้างดีนะซึ่งเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยในช่วงสัก สองถึงสาม สัปดาห์นะภาพที่เกิดขึ้นคือกลุ่มที่เป็น reopening theme ก็คือ stock ที่เกี่ยวข้องกับ cyclical หรือว่าวัฏจักรเศรษฐกิจมากๆนะครับอย่างพวก consumption นะครับอย่างพวก industrial material เนี่ยถือว่า อ่า perform ได้ดีมากๆในช่วงตอนนั้นนะครับ อันนี้ก็คิดว่าลักษณะภาพเนี่ยมันมันมันเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่อนข้างค่อนข้างอ่าอยู่พอสมควรนะครับ โดยดัชนีเนี่ยถ้าดูในภาพรวมเนี่ยก็อย่างตัว NASDAQ ซึ่งเป็นตัวที่ represent ตัว Tech เนี่ยก็ดูเหมือนจะเริ่มชะลอตัวลงนะครับ week on week เนี่ยปรับตัวขึ้นได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแค่ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยเดี๋ยวผมมีหน้าถัดไปให้ดูถ้าดูในไส้เนี่ยก็จะพบว่าในใน sector ที่เป็น tech เนี่ยค่อนข้างดู soft แต่ sector ที่เป็นเกี่ยวข้องกับ reopening theme เนี่ยสามารถที่จะปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้ ดูดูโทนเหมือนจะค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ประกอบกับช่วง ปลายสัปดาห์เนี่ยมันมีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญที่เราจับตาดูเป็นประจำอยู่แล้ว ในช่วงนี้คือตัว Initial Jobless Claim นะครับ ก็คือการขอยอด รับสวัสดิการนะจากคนที่ตกงานนะพูดพูดง่ายๆก็ว่างั้นนะครับ ก็ออกมาเนี่ยถือว่าต่ำล้านเป็นครั้งแรกนะครับในรอบเกือบ ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ ก็สะท้อนว่าโอเคผลของการทำ partial lockdown เนี่ยสะท้อนมาในเรื่องของตัว เคสที่ดูเหมือนจะชะลอตัวลง ก่อนหน้านี้เคย top up peak สูงสุดเนี่ยถึง แปดหมื่น เก้าหมื่น รายต่อวันนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ย contain ที่ประมาณสัก ห้าหมื่น รายนะครับ นี่ก็สะท้อนว่า มาตรการเรื่อง partial lockdown เนี่ยนะครับก็เป็นการ compromise ระหว่างเศรษฐกิจนะครับกับในเรื่องของการที่จะ contain ตัวอ่าตัวโรค อ่าตรงนี้ได้ดีอยู่พอสมควรนะครับ ก็เริ่มสะท้อนออกมาในภาคของตลาดแรงงานเนี่ยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็คาดการณ์ต่อไปว่านะครับในเรื่องของภาคการจ้างงานเรื่องของพวก unemployment rate เนี่ยก็น่าจะสามารถต่ำสิบได้นะต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในในในช่วงถัดไปที่จะมีการประกาศออกมานะครับ อันนี้ก็คือภาพตลาดที่เกิดขึ้นในสหรัฐในขณะที่ ในในในส่วนของปัจจัยที่กดดันนะดูภาพมันค่อนข้างดี เพียงแต่ว่าตลาดมันควรไปได้สุดมากกว่านี้นะครับ เพียงแต่มันขาดในเรื่องของ มาตรการนะเรื่องของ fiscal stimulus แม้ว่านะครับถ้าจำกันได้สัปดาห์ก่อนนะครับ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็นะมีการเซ็นสิ่งที่เรียกว่า executive order นะครับในการที่จะ ในการที่จะเรียกว่าปลดล็อกนะครับไอไอสิ่งที่เขาคุยกันไม่ได้ มาตรการช่วยเหลือต่างๆที่มันหมดไปแล้วเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎานะทรัมป์ก็ถือว่าตอนนั้นเนี่ยเป็น เป็นเอกขี่ม้าขาวมาเลย ช่วยในเรื่องโดยเฉพาะยิ่งในประเด็นเรื่องของ unemployment benefit นะครับคือสวัสดิการที่ช่วยเหลือคนตกงานจากปัญหาโควิด สิบเก้า ตรงนี้เนี่ยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย need package อะไรที่ที่ใหญ่กว่านั้นนะทรัมป์เนี่ยเซ็นเซ็นอ่า executive order ในแก้ประเด็น unlock ในแค่บางข้อในเรื่องของ unemployment benefit วันนี้ว่าว่าไปแล้ว student loan นะครับ payroll tax cut พวกนี้เนี่ยนะครับทรัมป์เซ็นได้ในส่วนของ สามสี่ ประเด็นตรงนั้น เพียงแต่ว่าจริงๆเศรษฐกิจสหรัฐ need นะครับอ่า fiscal stimulus ในในในดีกรีที่ที่มากกว่านั้น ซึ่งถามว่าตอนนี้มันเรียกว่าเจอภาวะสุญญากาศอยู่เหมือนกัน เพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่เจ็ดสิงหาเป็นต้นมาเนี่ยเขาเรียกว่ามีการปิดสมัยประชุมนะครับของสภาสหรัฐนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะกลับมาคุยกันอีกทีได้เนี่ยก็ เป็นในช่วงต้นเดือนกันยาเลยนะครับตลาดก็คาดหวังว่าประมาณสักช่วงสัปดาห์แรกของเดือนกันยาเนี่ยทั้งสอง สองส่วนเนี่ยจะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งฝั่งของ Republican แล้วก็ทางของ Democrat นะครับซึ่งตอนนี้ทางทางผู้นำของรัฐสภาของทางฝั่ง Democrat นะในนางแนนซี่โพลิซีเนี่ยก็ ก็แว่วๆมาว่าเนี่ยจะเข้าพบกับทางประธานาธิบดีทรัมป์นะครับเพื่อที่จะรีบจบดีลตรงนี้ให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นเพราะเพราะว่าไอ้ตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ คอยขับเคลื่อนเศรษฐกิจสหรัฐในช่วงที่ผ่านมานะครับที่เจอ ผลกระทบจากโควิดนะแต่ว่าพวกภาคการบริการพวกการ consumption เนี่ยสามารถกลับมาได้โดยเร็วเนี่ยก็คือจากมาตรการเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูนะครับในระยะถัดไปแล้วก็สุดท้ายนะผมผมเชื่อว่ามันมันมันต้องผ่านออกมาได้นะครับซึ่ง อาจจะออกมาพบกันคนละครึ่งทางก็คือว่าทางฝั่งเดโมแครตเนี่ย need ในในตัว budget ที่เยอะกว่าคือในระดับ สามจุดห้า trillion แต่ ริพับลิกันเนี่ย ขอแค่หนึ่ง trillion แต่ว่าผมว่าสุดท้ายเนี่ยคงพบกันละครึ่งทางนะครับประมาณอาจจะจบได้ที่ หนึ่งจุดห้า ถึงสอง trillion เป็นอะไรที่ตลาดคาดการณ์แล้วก็จะสามารถผลักนะครับตลาดให้ ไปต่อได้ในระยะถัดไปนะครับนี่คือภาพตลาดสหรัฐในส่วนของฝั่งยุโรปนะยุโรปในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ ดูในในตัวเลข ของฝั่งของ เอ็ม เอส ซี ไอ ยุโรปเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยนะครับ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จริงๆอ่ะช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีมากนะครับหลังจากที่รัสเซียเนี่ยประกาศเรื่องวัคซีนออกมานะครับซึ่งยุโรปเองเนี่ยเป็น region ที่ laggard มานานเพียงแต่ว่าในระยะสั้นๆตรงนี้เนี่ยมันมีเคสที่เกิดขึ้นตรงที่ว่านะครับมันพบยอดนะฮะไอตัวโคโรนาไวรัสเนี่ยมีการ เร่งตัวเพิ่มขึ้นในใน region อย่างเยอรมันนะครับฝรั่งเศสแล้วก็สเปนนะครับทีนี้ก็ต้องดูต่อว่าไอยอดที่เร่งเนี่ยมันจะสามารถที่จะ ปรับตัวลดลงจากมาตรการที่หลายๆประเทศเนี่ยทั้งเยอรมันนะครับฝรั่งเศสหรือสเปนเนี่ยก็เริ่มกลับไปทำสิ่งที่เรียกว่าพวก partial lockdown แล้วบางส่วนเหมือนกันนะครับก็คิดว่าอ่าโซฟาก็คิดว่าน่าน่าจะในระยะถัดไปเนี่ยก็น่าจะสามารถควบคุมได้นะครับเพียงแต่ว่าไอ้ sentiment ที่ดีช่วงกลางสัปดาห์เรื่องวัคซีนเนี่ยมันก็ถูกเรื่องโคโรนาไวรัสเนี่ยทำให้ปลายสัปดาห์เนี่ยมีปรับตัวย่อลงนะครับ net net ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ region ถัดมานะครับญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ laggard มานานนะครับก็พอเกิดภาพ Market Rotation ลักษณะตรงนี้เนี่ยก็ทำให้นะครับไอ้ region ที่ laggard มานานอย่างพวก ยุโรปเมื่อกี้เล่าไปแล้วเนี่ยญี่ปุ่นก็สามารถ rebound ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะก็ถือว่าเป็นถ้าดูในในรอบสองสัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่ perform ได้ดีที่สุดตลาดหนึ่งในโลกนะครับหลังจากที่ laggard มานานแล้วก็เคสในประเทศเนี่ยดูเหมือนจะเริ่มมี contain ได้ละนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้สัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ย มันถือว่าเป็นจุด peak ในรอบที่สามรอบที่สี่ในรอบที่ผ่านมานะครับก็สามารถที่จะควบคุมเคสได้ดีพอสมควรก็ทำให้ตลาดเนี่ยมีโมเมนตัม แรลลี่ขึ้นมาได้นะครับปิดทั้งสัปดาห์ในนี้แค่อีกนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ทาง TOPIX นะซึ่งดู broad กว่าเนี่ยประมาณปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่า อ่า perform ได้ค่อนข้างดีในขณะที่จีนนะครับจีนเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่อาจจะ ค่อนข้างซึมๆสักนิดนึงนะครับถ้าดูจากตัว เอ็ม เอส ซี ไอ China เนี่ยลงไป ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ ซี เอส ไอ สามร้อยนะครับซึ่ง สะท้อนภาพตลาดในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยก็ถือเรียกได้ว่าแฟลตนะครับปรับตัวลดลงไป ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะตลาดใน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 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเขาก็เรียกว่า จับตานะครับรอดูประเด็นในการที่เขาจะคุยในเรื่องของอ่า ยู เอส China Trade Talk นะซึ่งตลาดคาดหวังว่าจะคุยกันวันที่สิบห้าสิงหาปรากฏหักมุมนะครับ ก็คุยสรุปก็เลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดก่อนนะครับแต่ทีนี้ผม recap ให้ฟังแล้วกันสถานการณ์ปัจจุบันนะครับยอดการนำเข้าสินค้านะครับของของจีนที่นำเข้าสินค้าจากสหรัฐมาเนี่ยตกลงกันไว้ทั้งทั้งแพ็กเกจเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีหน้าเนี่ยคุยกันในวงเงินนะสองร้อย billion นะแต่ปรากฏนะครับว่าดูในในช่วงปี สองพันยี่สิบ คือปีนี้เนี่ยนะครับ อ่า target มันจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับครึ่งปีเนี่ยมันมันควรจะอยู่ประมาณสัก เอ่อโทษทีอ่ะช่วงปีนี้เต็มปีเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับแล้วก็ถ้าครึ่งปีเนี่ยคือเจ็ด เจ็ดหมื่น นะแต่ปรากฏว่าตอนนี้จีนนะครับนำเข้าไปไม่ถึงครึ่งนะประมาณแค่ สามหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองก็สะท้อนว่าโอเคมันก็ ยังยังไม่ถึงเป้านะครับแต่จีนก็อาจจะมีข้อแก้ตัวนะครับเพราะว่าในช่วงสามเดือนแรกของปีนี้เขาเจอเผชิญปัญหากับในเรื่องของตัว อ่าโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยเจอเรื่องปัญหาน้ำท่วมนะครับก็อาจจะ มีข้อแก้ตัวตรงนี้ได้นะครับซึ่งลักษณะมองว่านะครับในระยะถัดไป ถ้าเขาจะสามารถจัด ให้กลับมาคุยกันได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ไม่ไม่ว่าวันไหนก็ตามเนี่ยผมมองว่าทางฝั่งสหรัฐเนี่ยก็คงไม่สามารถที่จะขนาดล้มโต๊ะเจรจาได้ ขนาดนั้นนะเพราะว่าอย่าลืมว่าฐานเสียงของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะอยู่ในภาคของการเกษตรซะเยอะนะครับอย่างมากก็คือคือในลักษณะที่อ่ะมาขู่กำชับนะแล้วก็อาจจะมีการขออะไรเพิ่มเติมจากจากทางจีนแต่ว่าคงไม่ไม่ถึงกับ worst case ที่ไปล้มโต๊ะได้อันนั้นคือสิ่งที่เรามองนะครับแล้วก็มีประเด็นเพิ่มเติมมาในช่วงอยู่สุดสัปดาห์เนี่ยทรัมป์เนี่ยหลังจากที่แบนตัว WeChat แบนตัว TikTok ไปแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มเริ่มพูดถึงการการแบน ไอตัว Alibaba เพิ่มเติมนะซึ่งเดี๋ยวเราจะให้มุมมองในช่วงถัดไปว่า เรามองประเด็นนี้ยังไงนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตลาดจีนในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ค่อนข้าง wait and see นะครับก็ดูไม่ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยวิ่งไปไหนเท่าไหร่นะครับก็สัปดาห์นี้ก็คิดว่าหลังจากที่ประเด็นนะเรื่องเจรจาเนี่ยมันถูกผลักออกไปเนี่ยก็อาจจะมี อาจจะมีภาพที่จะ ทำให้ตลาดจีนเนี่ยกลับมาคึกคักได้อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์นี้นะครับในขณะที่ตลาดเอเชียอื่นเนี่ยก็เกาหลีเนี่ยยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาขึ้นไป สองจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็สะท้อนภาพว่าไอยอด การส่งออกในพวกโดยเฉพาะยิ่งสินค้าสำคัญของเกาหลีก็คือพวกเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งเป็นตัวที่สะท้อนภาพ global demand เนี่ยออกมาเนี่ยค่อนข้างดูดีขึ้นนะครับก็สะท้อนภาพ global demand เนี่ยน่าจะค่อนข้างดีขึ้นหลังจากที่หลายๆประเทศเนี่ยเริ่มกลับมาเปิดประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ทำให้ตลาดเกาหลีเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ได้ค่อนข้างดีนะถ้าดูในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาตลาดเกาหลีเนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่ perform ได้ดีที่สุดนะครับในขณะที่ถ้ามาดูเป็นราย sector นะอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่ามันเกิดเหมือนกับภาพ sector rotation เล็กๆนะถ้าดูอย่างภาพกลุ่ม tech เนี่ยก็ ค่อนข้าง flat นะศูนย์ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นเองแค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ในขณะที่ sector ที่ laggard มานานอย่าง Financial นะครับ ขึ้น สองจุดหนึ่งห้า Energy มานะครับ Industrial มาอันนี้ก็สะท้อนภาพเกิด Sector Rotation แล้วนะแต่เพียงแต่ว่าคำถามคือมันมันมันจะอยู่กับเรานานหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องดูว่าปัจจัยที่จะมาเสริมต่ออะยอดโควิดอันนี้ค่อนค่อนข้างที่จะ contain ได้แล้วนะครับอย่างที่ผมพูดในตอนต้นเพียงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นลักษณะนี้มันเคยเกิดมาแล้วนะครับตอนเมื่อสองเดือนที่แล้วทีนี้ถามว่ารอบนี้มันจะอยู่ได้นานกว่าเดิมไหม ขึ้นอยู่กับว่าวัคซีนเนี่ยผลมันอาจจะออกมาได้ทันท่วงทีหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่จะกำหนดตลาดเลยในช่วงถัดไปนะครับแล้วก็ถ้าดูในส่วนของตัว Dollar Index นะครับอ่าอย่างดู Dollar Index เนี่ยก็เริ่มดู soft นะครับประมาณสักเก้าสิบสามในขณะที่ราคาทองคำเนี่ยยังคงปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องหลังจากที่มีข่าวดีเรื่องวัคซีนขึ้นมานะครับก็ทำให้นะคน คนอ่าหันกลับไปเทขายทำกำไรทองคำแล้วก็ ราคาเนี่ยปรับลงมาหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ละล่าสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของ Treasury เองเนี่ย Treasury อันนี้เป็นจุดที่น่าสังเกตเหมือนกันนะครับเพราะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไอตัวยาวเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งตัว สิบ ปีกับ สามสิบ ปีเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับอย่างมีนัยสำคัญนะ สิบสี่ พิปกับ ยี่สิบเอ็ด พิปตามลำดับเนี่ยอย่าง สิบ ปีเนี่ยซึ่งเป็นตัว reference rate ในในในหลายๆส่วนนะครับอันเนี้ย ปรากฏนะครับขึ้นมาอยู่ระดับ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นระดับที่สูงที่สุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับ อันนี้มันมีจากหลายๆสาเหตุนะครับที่ไปแกะมาก็คือหนึ่งแหละคือเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับทั้งตัว headline แล้วตัว core ซี พี ไอ เนี่ยซึ่งเริ่มส่งสัญญาณของเงินเฟ้อที่เริ่มเร่งตัวขึ้นนะข้อสองก็คือในเรื่องของปริมาณในการที่จะออกพันธบัตรนะครับจากทางภาครัฐเนี่ยของโดยเฉพาะที่ทางสหรัฐเนี่ยซึ่ง ออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่สูงขึ้นนะครับกว่าสภาวะปกติ แล้วก็ตัวที่สามคือ มีการออกหุ้นกู้นะครับในในช่วง สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากผ่านช่วง blackout period ในการที่เขาประกาศ earning แล้วเนี่ยเขาก็มาก็ออกหุ้นกู้เนี่ยในจำนวนมากนะครับจากภาคเอกชน ซึ่งเขาก็ไป ทำให้นะครับ คนเนี่ยเดิมทีผู้เล่นหลักที่ลงในพวก Treasury เนี่ยก็หันกลับไปลงทุนในพวก corporate bond ซึ่งให้ yield ที่มีความน่าสนใจมากกว่า ก็ทำให้ตรงนี้เนี่ยนะครับ ไอตัว สิบ ปีเนี่ยเด้งขึ้นค่อนข้างค่อนข้างแรงเนี่ยถามว่ามันมีนัยยะยังไงต่อต่อการลงทุนก็คือเพราะว่าปกติในช่วงตลาดในช่วงที่ผ่านมานะครับ ตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นหลักๆเนี่ยมาจากในในส่วนของสิ่งที่เรียกว่า พี อี expansion นะครับในในสภาวะที่ดอกเบี้ยต่ำมากเนี่ย พี อี เนี่ยสามารถที่จะขยายตัวได้นะครับก็ทำให้ราคาหุ้นในช่วงก่อนหน้าเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ อย่างต่อเนื่องนะครับเพียงแต่ว่า เราต้องมองว่าไอ้ปัจจัยตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นปัจจัยเพียงชั่วคราว นะครับหรือว่าเป็นปัจจัยที่มีผลแล้วก็สามารถจะยืนระยะได้ในระยะถัดไปหรือเปล่าซึ่งถ้าดูจาก สิ่งที่ไปไปแกะและวิเคราะห์มาเนี่ยก็พบว่าผมให้น้ำหนักกับปัจจัยเป็นชั่วคราวมากกว่าเพราะว่ามันเกิดจาก เหตุผลสองในสามข้อเนี่ยมันเกิดจากเขาเรียกว่า เป็นเหตุผลที่เกิดเพียงชั่วคราวเท่านั้นนะครับก็เลยคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวเท่านั้นนะครับในในระยะตรงนี้อาจจะมีปัจจัยที่กระตุกต่อตลาดหุ้นได้นะแต่มองว่าเป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เรามองในขณะที่ถ้าดูในส่วนของตัวพวก spread นะ spread ก็เป็นเหตุผลที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อตะกี้แล้วว่าช่วงนี้ activity ในตลาดฝั่ง corporate bond เนี่ยค่อนข้างคึกคักนะครับแล้วก็ทำให้ไอตัว spread เนี่ย มันอย่าง ไอ จี เนี่ยค่อนข้างทรงตัวแต่ว่าตัว high yield เนี่ยมันคึกคักโดยโดยเฉพาะยิ่งพวก high yield ที่ตัว corporate bond เนี่ยมีการ จากกลุ่มหลายๆกลุ่มธุรกิจเนี่ยมีการออกบอนด์ตัวใหม่ๆเนี่ยในปริมาณที่สูงกว่าปกตินะครับสะท้อนภาพฝั่ง supply เนี่ยที่ออกมามากก็ทำให้ไอตัว yield ฝั่ง high yield เนี่ยกลับมาเด้งอีกครั้งหนึ่งนะครับขึ้นไปประมาณ สิบเก้า basis point ก็สะท้อนว่าตอนนี้ภาคธุรกิจก็ หันกลับมาทำพวก refinancing activity มากขึ้นเพื่อที่จะทำให้ต้นทุนทางการเงินของบริษัทเนี่ยอยู่ในระดับต่ำนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาทีนี้ถ้าดูเป็น by region เนี่ยก็พบว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาในภูมิภาคอาเซียนนะครับ ฟิลิปปินส์เนี่ยดูเหมือนจะบวกได้แรงที่สุดนะครับปรับตัวขึ้นเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่บ้านเราเนี่ยขึ้นแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในฟิลิปปินส์เนี่ยก็ มันขึ้นตามความหวังจากที่ประเทศเขาเนี่ยจะน่าจะกลับมาเปิดประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆเคสไม่ได้ลดลงเลยในฟิลิปปินส์แต่ว่าเขาเนี่ยไม่เหลือสายป่านที่จะปิดประเทศต่อได้แล้วนะครับวันนี้ก็กลับมาเปิดประเทศแล้วก็ทำให้ตลาดเนี่ยขึ้นไปเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามาดู fund flow ที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านเราเนี่ยก็จะพบว่า ขายต่างชาติยังขายอย่างต่อเนื่องนะครับขายต่ออีก สี่พัน ล้านนะเน็ตๆทั้งปีเนี่ยเกือบ สองแสนสี่หมื่น แล้วนะครับแล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์นี้อาจจะดูค่อนข้างที่จะ soft นิดนึงนะตัวเลขเศรษฐกิจหลักๆจะอยู่ในฝั่งของทาง ทางญี่ปุ่นนะครับในช่วงต้นสัปดาห์เรื่อง industrial production นะครับในส่วนของสหรัฐเนี่ยก็จะมีเรื่องของพวกภาคอสังหานะครับพวก ยู เอส Building Permit นะครับแล้วก็พวกตัวเลขบ้านต่างๆนะครับนี่คือตัวเลขที่ต้องจับตา เป็นรายสัปดาห์แล้วก็ที่สำคัญทุกพฤหัสนะให้จับตาดูตัว Initial Jobless Claim ซึ่งสัปดาห์นี้เขาก็คาดอยู่แหละว่าคงจะต่ำล้านนะครับซึ่งเราก็ถ้ามันสามารถ set tone ต่ำต่ำกว่าหนึ่งล้าน ได้นะครับแล้วก็ถ้าดีกว่านั้นถ้าต่ำกว่าเดิม เมื่อเทียบกับ week ที่แล้วเนี่ยก็ผมคิดว่าภาพ Sector Rotation เนี่ยมันก็จะเริ่มชัดขึ้นแน่นขึ้นนะครับในระยะถัดไป โอเคนะครับทีนี้มาดูยอดผู้ติดเชื้อนะครับอันนี้ในสหรัฐนะหยิบตัวเลขมาเช่นเดียวเช่นเดิมนะก็พบว่าผลของตัว partial lockdown เนี่ยเริ่มเห็นผลอย่างอย่างชัดเจนนะก่อนหน้านี้นะครับวันหนึ่งเกือบ แปดหมื่น เก้าหมื่น ตอนนี้เหลือแค่ ห้าหมื่น แล้วในรัฐหลักๆอย่างแคลิฟอร์เนียฟลอริดานิวยอร์กแอริโซนานี่เริ่ม set tone set tone ที่ต่ำลงเรื่อยๆนะเท็กซัสด้วยอีกรัฐหนึ่งนะครับอันนี้ก็สะท้อนว่าถ้าตัวนี้สัปดาห์นี้ Initial Jobless ออกมาดีอีกนะครับแล้วก็ปัจจัยเรื่องการเมืองเรื่อง แพ็กเกจเรื่อง stimulus เนี่ยมันสามารถ unlock ได้รีบรีบ unlock ได้เร็ว มากมากเท่าไหร่เนี่ยภาพ sector rotation เนี่ยมันจะมาเร็ว มากขึ้นเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพที่อยากจะย้ำให้ดูนะครับส่วนวัคซีนนะครับอันนี้มี update เล็กน้อยนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมี ปัจจุบันเนี่ยนะครับมันจะมีวัคซีนที่อยู่ในเฟสสามนะซึ่งซึ่งทดลองใน mass scale คือหนึ่งมากกว่า หนึ่งหมื่น รายขึ้นไปเนี่ยทั้งหมดแปดตัวแล้วนะครับแล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็จะมีตัวที่เข้าเฟสสามเนี่ยนะครับมีอยู่สองตัวคือตัวชิโนฟาร์มแล้วก็ตัวคาซิโนไบโอเทคของจีนนะครับแล้วก็ update ไทม์ไลน์นิดนึงนะครับตัวของ AstraZeneca นะครับซึ่งตัวเป็น leader ที่สุดของผู้พัฒนาวัคซีนเนี่ยนะครับก็ออกให้ไทม์ไลน์เบื้องต้นแล้วแหละว่าในช่วงปลายเดือนกันยานะครับน่าจะมีผลของเฟสสามเนี่ยประกาศออกมาได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าระหว่างทางนะช่วงปลายเดือนสิงหาคมเนี้ยนะครับจนไล่จนถึงช่วงปลายเดือนกันยาเนี่ยตลาดนะครับเริ่มจะโฟกัสมาที่ผลการลงวัคซีนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้คำว่า sector rotation ก็เริ่มจะชัดขึ้นชัดขึ้นนะครับก็เป็นเป็นสิ่งที่อยากจะย้ำเตือนอีกอันหนึ่งนะครับนอกเหนือจากโควิด contain ได้แล้วเนี่ยปัจจัย ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง เรื่องของไทม์ไลน์ของไอตัววัคซีนเนี่ยจะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ ตรงนี้นะครับจะเป็นตัว trigger point ที่สำคัญนะครับของ คำว่า sector rotation นะครับ แล้วก็ประเด็นถัดมานะครับ อันนี้หยิบมาให้ดูนะครับ เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับของ ประเด็นที่ว่าหลังจากที่ทรัมป์เนี่ยเขาแบน Tencent นะครับ แบนแอปอย่าง WeChat นะครับ แบนแอปอย่าง TikTok ไปแล้ว ล่าสุดพูดถึง Alibaba แล้ว ซึ่งนะครับ Alibaba เนี่ยเรามองว่าโอเคมันก็คงเป็นลักษณะเหมือนเดิมนะ การขู่เนี่ยเป็น คงขู่ในเชิงสัญลักษณ์นะครับ เนื่องจาก Alibaba เนี่ยถ้าเปรียบเสมือน สัญลักษณ์ก็เหมือนกับยังไงฮะ เหมือนกับเป็น national champion ในเชิงของบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีของจีนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนเดิมนะครับ again อีกครั้งหนึ่งว่า รายได้นะครับ บริษัทเทคโดยส่วนใหญ่ของจีนเนี่ยนะไม่ค่อยพึ่งพาตลาดของสหรัฐเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผมหยิบตัวเลขนะครับรายได้ของ Alibaba ที่เกิดขึ้นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ แบ่งตามภูมิภาคเลยนะ กราฟด้านล่างก็จะพบว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เนี่ยของ Alibaba จะอยู่ภายในประเทศจีนเท่านั้น แทบจะเรียกได้ว่าไม่มีรายได้อยู่ในสหรัฐเลยก็ว่าได้ แล้วก็ไอ้คำว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บอกเนี่ยมันไม่ใช่เป็น เก้าสิบ ณ ปัจจุบันด้วยนะ มันเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงอดีตแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าดูตัวเลขสัดส่วนเนี่ย เหมือนกับว่าเขาจะพึ่งพา revenue ในประเทศมากขึ้นมากขึ้นด้วยด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่า Impact ตรงเนี้ยคงมีผลในเชิง sentiment นะครับของของกลุ่มเทคจีน แต่ว่าถ้าตลาดลงด้วยเหตุผลตรงนี้นะครับ ยังชอบที่จะให้เข้าไปซื้อ เพราะว่า Impact นะในเชิงพื้นฐานในเชิงต่อผลกำไรของบริษัทเนี่ยยังอยู่ค่อนข้าง จำกัดมากๆนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Alibaba อยู่ในประเทศนะครับ อันนี้คือประเด็นที่อยากจะเน้นย้ำ แล้วก็ถ้าลงในประเด็นตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นจังหวะเข้าซื้อที่ดีนะครับ ก็อันนี้ก็อยากจะฝากเอาไว้ ส่วนนะถ้าดูในเรื่องของ กองทุนที่แนะนำนะครับ ยังคงภาพเหมือนเดิมนะ แต่ว่าจะเริ่มให้น้ำหนักเทไปทางในกลุ่มของพวก post covid มากๆ เพราะว่าคำว่าเรื่องของ sector rotation เนี่ยมันเริ่มกลับมา ชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ กองอย่าง เอส พี Robot นะครับ ซึ่งมีสัดส่วนการลงทุนใน พวก Industrial Robot นะครับ ในพวก Semiconductor ซึ่งเป็นกลุ่มที่laggard มานาน ตรงเนี้ย น่าจะรับประโยชน์มากขึ้นในระยะถัดไป แล้วก็กลุ่มอีกกองหนึ่งคือกองอย่าง เอส พี Top Brand นะครับ ก็ หุ้นที่อยู่ในกองทุนนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะมีพวกกลุ่มที่เป็นพวก consumption นะครับ ซึ่ง laggard มานาน อันนี้ผมคิดว่าในระยะถัดไปถ้าภาพเรื่อง sector rotation มันชัดขึ้นชัดขึ้นแบบนี้นะครับสองกองนี้เนี่ยก็จะได้รับ อานิสงส์ที่ดีในช่วงถัดไป แล้วก็กลุ่มที่เรียกว่า the winner นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าจริงๆเป็น all weather strategy นะนะครับ portfolio เราเนี่ยลงทุนในหุ้นทั่วโลกนะครับ แล้วก็ strategy เราเนี่ยค่อนข้างที่จะปรับเปลี่ยนไปให้เหมาะสมกับสถานการณ์นะครับ เช่นเดียวกันนะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ ภาพเกิดภาพ sector rotation เกิดขึ้นนะครับ ทาง Fund Manager เองก็มีการปรับพอร์ตลงทุนเนี่ยให้ล้อไปกับ สิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดนะสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดก็คือเรื่องของ sector rotation ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะมีสัดส่วนอย่างกอง เอส พี รับเนี่ยแล้วก็มีการเพิ่มสัดส่วนของตัวพวก semiconductor นะครับกลุ่มที่laggard ก่อนหน้านี้มานานเนี่ยในสัดส่วนที่มากขึ้นนะครับก็เพื่อที่รับประโยชน์ในระยะถัดไป แล้วก็กองจีนแน่นอนมันก็เป็นธีมที่เรียกว่า the most resilient อันนี้เรายังคงภาพเดิมนะตราบใดที่ไม่แตะเรื่องของ tariff นะครับผมก็ ยังเชื่อว่าถ้าย่อด้วยด้วยด้วยการที่เขาทะเลาะกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเชิงสัญลักษณ์ปิดสถานทูตแบนแอปพลิเคชันนะครับ แต่ถ้าดูเราแกะในไส้ใน revenue เนี่ย impact ในเศรษฐกิจจีนหรือหุ้นจีนนั้นๆเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครอยากใครชอบจีนอยากลงจีนเนี่ยผมมองว่าจังหวะถ้าเขา ทะเลาะกันเราย่อลงด้วย sentiment แบบนี้เนี่ยเป็นจังหวะเข้าซื้อที่ดีนะครับ ก็อันนี้ก็จบสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ ขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่นะครับบลจ Asset Plus นะครับ แล้วก็สามารถติดต่อโดยตรงที่เบอร์ Customer Care นะครับ ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ